ของก๊อฟ
โอ้ ชื่อห้องแจ๋วว่ะ
กดเลยกดเลยกดเลย
เอ้ยบอกไปอ่านชื่อห้อง
ต้องอ่ะ
กดเลยกดเลย
อัดด้วยนะอัดด้วยนะ อัดแล้วลงนะ
ก้อนกดเลยก้อน
ก้อนกด
บอกมันบอกควรละกดเลยกดเลย
ก้อน
สะใจว่ะ
จะดูที่ของแท้มันจะเจ๋งเปล่า
รู้เลย
เอาไอ้ของก๊อปของก๊อปไม่ใช่ของแท้
กากกันอย่างนี้แหละ
ไปกันก่อนเลยนะนี่อัดแล้วมันจะแหลกๆหน่อยตอนแรก
พัดลมใคร ของจีนแดงแหละ อย่าแพ้นะโม้ไว้เยอะแล้วนะ
ไม่แพ้อยู่แล้วเราของแท้
ติดขนมก่อน ติดไหนดี ติดนี่ดีกว่า
เดี๋ยวดูยาวให้
แม่งจะได้ไม่สังเกต
จีนแดง
โอ้ยแหลกแหลกหน่อยแหลก เอบนมีใครดูยัง
อยู่ไหนวะไม่ยอมบุกเลย
ก่อนดูยาวนะเดี๋ยวดูเอบนฮะ
เดี๋ยวดู บนให้
อ๋อริวอยู่แล้ว
ได้ระเบิดสูตรตัวหนึ่ง
โอ้ยใครหัวแตกก่อน
เจ๋งเลย
ระเบิดสูตรหนึ่งตัวแล้ว
เอาให้5-0เลยนะ ของก๊อปมันสู้เราไม่ได้หรอก
ยามไม่มีใครเฝ้าเลย
เดี๋ยวดูยาวให้เดี๋ยวดูนะ
ยาวหนึ่งตัวยาวหนึ่งตัว นั่นแหละหนึ่งตัว
นี่ไงเจอละ
บนเต็มเลย
บนเหรอ
กระสุนจะหมดแล้วรีบๆมา เหลือ11นัดสุดท้ายนะแม่งหมดเร็วใช่ไหม อ้อมนี่วะ เฮ้ยคุมหน่อยดิจะเดินไปตรงไอ้เนี่ย
ยาวโล่งยาวโล่ง
มันหายไปไหนกันหมดเนี่ย
มันมีตัวหนึ่ง
ปลอดภัยปลอดภัย
เฮ้ยโดนหล่อยแม่ง
น่าจะแท่นแหละ
เต็มเลยเต็มเลย
ฝั่ง
หน้าห้องสมุดหน้าห้องสมุด
โอ้มันเก็บหมดเลยอ่ะ
หมดจ้ะ
ไม่แบ่ง
บอกให้ไหนล่ะ ของ
จีนแดง
ของกลับไม่มาสู้ของแท้ได้
ดันแล้วว่ะดันแล้วว่ะ
ระเบิดย้อย
บุกเลยบุกเลย
สู้ วนมาอุ้ม ระวัง
ถ้าจะเล่นลูกซองตรงเนี้ยต้องรอให้มันมาก่อน
จ้า จ้า
ป๊อปปี้กับพี่เจมส์
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่โตอ่ะ
<laughs> ไม่ตายเลยไม่โต
ยิงดักอย่างนี้เลย เปลืองลูกกระสุนมากเลย
โอ้ยเฉียว ฉี่เฉียวหัว
โอ้ยแม่งระเบิด
เด็กไก่
อุ้ยแท่นแท่น
เฮ้ยแทน
เดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วย
อุ้มแทน
เฮ้ย โหเกือบ
สวย
ไหนบอกเปิดพกไม่เห็นเปิดเลยอุตส่าห์ชดสองมา
เออ
ใส่ลืมเปิดสงสัยลืมเปิด
แหม
ตายอยู่คนเดียวอ่ะ
ย้ำเลยเมื่อกี้
ของก๊อฟจะสู้ของแท้ได้ไงไอแซมบอก
ไง เชื่อเดี๋ยวจบตอนนี้ออกเลย ไอจีนแดงเนี่ย
ไม่ต่อครับ
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้ยอยู่ในห้องเอ
เอ
ห้องเอห้องเอ
ไม่ใช่ในห้องนี้ ห้องนี้
เฮ้ยไม่ตายอ่ะเอ้ย
เราไม่นิยมจีนแดง
เกือบ เมื่อกี้โดนปืนแล้วไม่รู้จอสั่นเลย
เอ้ยวางไหนวะ
บีแล้ว
บีจ้า กดพร้อมกัน
เดี๋ยวเข้าอีกทางให้
เออคนห้องทางนี้
ระวังมันโดดลงล่างนะโอ้โห
เฮ้ยปามาส
แตก
เกือบตาย
ประมาณยิงหัวแตกเลย
มีเข้าเลย
โอ้ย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 ไปไม่ได้เว้ยครับ
ตัวสุดท้ายละตัวสุดท้ายละ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เออครับเดี๋ยวโดนบู
เร็วๆรีบเข้าเลย
พี่ป๊อปปี้เข้าเลยป๊อปปี้
ใจเย็น
เข้าเลยเข้าเลยตอนเนี้ย
ตัวสุดท้ายแล้วเร็วๆ เร็วกู้
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ตายเอาให้ตายแก้เลยแก้เลยไม่ทันแล้ว
กู้ กู้ดิ
ไม่ทันไม่ทัน
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันไม่มีกู้ไวถอย
โอ้ no บินแรกก็เป็นไร
ต่อให้
ต่อให้มีกู้ไว้ก็กู้ไม่ทันหรอก
กะจะเอา 5-0 ทั้งหน่อย คราวนี้อย่าบุกนะอย่าบุก
จ่ายมันเข้าบี
5 นาทีก็ทันแล้ว
ไม่มีวะ
กลับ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 มาแล้ว
ไม่มีเลย
อย่าให้มันเข้าบี
มันอยู่ไหนวะ
ยาวมีคนดูป่ะ
เฮ้ยเจอแล้วในห้อง ตกกระจก
ยาวก้อนอยู่ยาว
ยังจะบุก ไปก้อนเนีกว่ย
นี่กะระยะลมวิถีเลย
อุ้ยมาเอบนแล้วเอบนหลุด
โอ้ย
ตาย
อย่าให้มันเข้าบีนะ
ย้ายมันเข้าบีอีกนะเข้าบีจบเลยนะ นี่รอเลยครับวะ
นี
สวย
โอ้ย่ รอด
จบจบ
ใจ
จีคอนแล้วก็โหดจัง
ไม่ของมันเลขสวยอ่ะสี่หมดทุกตัวเลย
ไอจีนแดง โอ้สี่ตายสี่
มันก็ต้องสี่แล้วมันไม่มีใครชนะเลย
เอ้ยสี่ตายสี่ สามเฮดย่างไก่ ไก่จุงเบ
เดี๋ยวไปล้อเขา
ย โอ้ยรอฐานไม่มีแล้วมันบุกแล้วบุกแล้ว
โอ้
เอบนเอบน
บุกแล้วฐานไม่มี
เอบนมาสาม ได้ตัวหนึ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โดนระเบิดหัดตัวนึงอะ
อยู่ไหนวะ
ล่าง
เนี่ยตรงเอตัวสุดท้ายโอ้สวย
โอ
โอ้ย
้
เดี๋ยวลงเฟซบุ๊กเลย
นึกว่ามันวางระเบิดเลยอุตส่าห์กด
โอ้11เลย
ก้อนโหดก้อนโหด
โหกอนโหดจัดทิดดึง
มันด่าสัตว์แล้ว
อะไรมาสอสอแถวนี้ไม่ได้เลือกตั้ง
ไอ จีนแดง
<laughs> มีโอ้ยเยอะแค่คนเดียวเอง แม่งเอาอะไรมากวะ โอ้ยเกือบตาย
ระเบิด
ยาวอ่ะไปดูยาวให้
อะไรปีพี่ไม่กรีดอะไรขนาดนั้น
โอ้ยโดนมาเข้าหัวเลย
ยาวว่าง
สหัสแล้วตัวนั้นอ่ะ
ตัวเดียวตัวเดียว
อดเลย จะบอกต่อไหมจ๊ะจีนแดง
บอกให้มันเอาอีกว่า
ย้าย
12-1
ย้ายฝั่ง
<laughs> มันต้องกรีดพี่ไม่กรีดขนาดนั้น
พี่ผมไปแล้วนะ
ว่าไงว่าไง